ปัจจุบัน ดับเบิลยู เอช โอ ยืนยันโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์สายพันธุ์ที่น่ากังวลมีอยู่ สี่ สายพันธุ์ด้วยกันค่ะ สายพันธุ์ที่พบครั้งแรกในอินเดียถึงแม้ว่าจะเป็นตัวล่าสุด แต่พบการแพร่ระบาดที่ยืนยันแล้วใน ห้าสิบสาม ประเทศ โดย เอ เอฟ พี มีการรายงานอ้างข้อมูลล่าสุดของรายงานด้านการระบาดวิทยาประจำสัปดาห์ขององค์การอนามัยโลก หรือ ดับเบิลยู เอช โอ เผยแพร่ที่นครเจนีวา ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด แสดงให้เห็นแล้วว่ามีความรุนแรง สามารถแพร่เชื้อได้มากขึ้น ขณะที่ความรุนแรงและความเสี่ยงของการติดเชื้อนั้นยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบในเวลานี้ค่ะ ทาง ดับเบิลยู เอช โอ ยืนยันข้อมูลอย่างเป็นทางการนะคะว่าพบไวรัสโควิดสายพันธุ์อินเดียใน ห้าสิบสาม ประเทศและดินแดน และได้รับข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่ยังไม่เป็นทางการด้วยว่าพบไวรัสนี้ในอีก เจ็ด ดินแดน รวมเป็น หกสิบ ประเทศและดินแดนที่มีการระบาดของสายพันธุ์นี้ค่ะ ส่วนไวรัสโควิดกลายพันธุ์สายพันธุ์อื่นที่จัดอยู่ในกลุ่มของสายพันธุ์ที่น่ากังวลพบการติดเชื้อดังนี้ สายพันธุ์อังกฤษ บี หนึ่งหนึ่งเจ็ด พบแล้วใน สองร้อยสี่สิบเก้า ดินแดน แอฟริกาใต้ บี หนึ่งสามห้าหนึ่ง พบใน หนึ่งร้อยสอง ดินแดน และบราซิล พี หนึ่ง พบใน ห้าสิบเก้า ดินแดนค่ะ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราจะเห็นจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสก่อโรคโควิด สิบเก้า และผู้เสียชีวิตจากโรคนี้ทั่วโลกลดลงอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสน คน ตัวเลขผู้เสียชีวิต แปดหมื่นสี่พัน คน ก็ถือว่าเป็นอัตราที่ลดลงร้อยละสิบสี่และร้อยละสองตามลำดับ เมื่อเปรียบเทียบกันกับสัปดาห์ก่อนหน้านั้น สำหรับภูมิภาคยุโรปมีอัตราลดลงมากที่สุดตามมาด้วยเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในภูมิภาคอเมริกา เมดิเตอร์เรเนียนตะวันออก แอฟริกา และแปซิฟิกตะวันตกอยู่ในอัตราที่ใกล้เคียงกันเลยกับสัปดาห์ก่อนหน้านั้น ถึงแม้ว่าตัวเลขจะลดลงทั้งตัวเลขการติดเชื้อรายใหม่และการเสียชีวิต แต่สิ่งที่ทุกประเทศยังคงต้องเดินหน้ากันอย่างต่อเนื่อง นั่นก็คือการฉีดวัคซีนให้กับประชากรของแต่ละประเทศให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ แต่สิ่งที่องค์การอนามัยโลกแสดงความห่วงใยมาโดยตลอดเหมือนกัน ก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำในการจัดหาวัคซีนของประเทศร่ำรวยกับประเทศยากจน หรือระบบวัคซีนชาตินิยมค่ะ คำว่าระบบวัคซีนชาตินิยม ก็หมายความว่าประเทศที่ร่ำรวยที่สุดเขาจะทำการกักตุนวัคซีน ในขณะที่ประเทศยากจนก็จะไม่มีวัคซีนใช้ เพราะฉะนั้นการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะไม่สิ้นสุดลง จนกว่าทุกประเทศจะได้รับการฉีดวัคซีนแล้วนั่นเองค่ะ โดยล่าสุด ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้มีการออกแถลงการณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าโครงการ โควัค ที่เป็นโครงการกระจายวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับประเทศยากจนและอยู่ห่างไกลที่เป็นความร่วมมือระหว่าง ดับเบิลยู เอช โอ และองค์กรพันธมิตรเพื่อวัคซีนหรือกาวีขอความอนุเคราะห์ด้านวัคซีนอย่างน้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านโดส ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ เพื่อที่จะทดแทนส่วนที่ขาดหายไป จากการที่อินเดียซึ่งเป็นผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่ให้กับโควัคระงับการส่งออกวัคซีนที่อาจจะนานถึงสิ้นปีนี้เลยก็ได้ขณะเดียวกันทางด้านของโควัคเขาก็ตั้งความหวังไว้นะคะว่าจะได้รับบริจาควัคซีนอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านโดส จากกลุ่มประเทศร่ำรวยภายในสิ้นปีนี้ค่ะ ส่วนทางด้านกองทุนความมั่นคงแห่งชาติของรัสเซียหรือ อาร์ ดี ไอ เอฟ ซึ่งเป็นผู้แทนขึ้นทะเบียนและจัดจำหน่ายวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ยี่ห้อ สปุตนิก วี ในต่างประเทศก็ระบุว่า ขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือร่วมกันกับองค์กรพันธมิตรเพื่อวัคซีนเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการจัดสรรวัคซีน สปุตนิก วี ให้กับโครงการโควัค พร้อมกันนี้ก็ยังระบุอีกนะคะว่าเขามีการลงนามร่วมกันกับกองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟในการจัดสรรวัคซีนให้เพียงพอสำหรับประชากร หนึ่งร้อยสิบ ล้านคน รัสเซียขึ้นทะเบียนวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อใช้งานเป็นกรณีฉุกเฉินในประเทศอย่างน้อย สี่ รายการด้วยกันค่ะ จะมีทั้ง สปุตนิก วี และ อี พี แวค Corona ซึ่งใช้เทคโนโลยี Viral Vector ตามมาด้วย Covivac ซึ่งเป็นวัคซีนผลิตจากเชื้อตาย และ Sputnik Light แบบฉีดเข็มเดียว ซึ่งใช้เทคโนโลยีไวรัสเวกเตอร์ ทั้งนี้ Sputnik V เป็นวัคซีนตัวแรกที่รัฐบาลรัสเซียและ อาร์ ดี ไอ เอฟ ยื่นเข้าสู่การพิจารณาโดยองค์การอนามัยโลก ซึ่งหนึ่งในเกณฑ์สำคัญเพื่อพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นกรณีฉุกเฉิน นั่นก็คือศักยภาพในการผลิตให้กับโครงการโควัคนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านองค์การยาแห่งสหภาพยุโรปหรือ อี เอ็ม ไอ ก็มีการออกแถลงการณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเรื่องของการขยายขอบเขตการใช้งานเป็นกรณีฉุกเฉินของวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ผลิตโดยบริษัทไฟเซอร์ของสหรัฐร่วมกับบริษัท BioNTech ของเยอรมนีให้ครอบคลุมประชากรอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบห้า ปีจากที่ก่อนหน้านั้นต้องใช้งานกับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปค่ะการตัดสินใจในขั้นสุดท้ายว่าจะให้เด็กเข้ารับวัคซีนของ ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค หรือไม่ให้เป็นไปตามวิจารณญาณของรัฐบาลสมาชิกสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ในแต่ละประเทศซึ่งมติของ อี เอ็ม เอ นี้ก็เป็นเพียงแค่คำแนะนำพื้นฐานนะคะแล้วต่อมากระทรวงสาธารณสุขของเยอรมนีเขาก็ประกาศเตรียมการที่จะฉีดวัคซีนของ ไฟเซอร์ ไบโอเอ็นเทค ให้กับผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาและแคนาดาก็ได้มีการอนุมัติการใช้งานวัคซีนของ Pfizer BioNTech กับกลุ่มผู้ที่มีอายุน้อยถึง สิบสอง ปีไปแล้ว ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา ซึ่งคู่แข่งอีกหลายบริษัททีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Moderna Johnson แอนด์ Johnson และ AstraZeneca ต่างก็กำลังพัฒนาและทำการทดสอบวัคซีนของตัวเองกับประชากรอายุน้อย แล้วก็มีรายงานออกมานะคะว่าบางยี่ห้อมีการตั้งเกณฑ์อายุของผู้ที่รับวัคซีนไว้ต่ำที่สุด หก เดือนค่ะ ส่วนที่ประเทศญี่ปุ่น เวลานี้ยังคงมีความเคลื่อนไหวที่อยากจะให้ยุติการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจากภาคประชาชนหรือบุคลากรทางการแพทย์ เพราะมองว่านี่เป็นภาวะที่ประเทศยังต้องเผชิญกับปัญหาด้านสาธารณสุขที่เข้าขั้นล้มเหลว มีประชาชนเพียงแค่ร้อยละห้าถึงร้อยละหกเท่านั้นเองที่ได้รับวัคซีนซึ่งก็ถือว่าล่าช้าอย่างมากในฐานะที่ญี่ปุ่นอยู่ในกลุ่มประเทศชั้นนำของโลก มิหนำซ้ำ อาซาฮีชิมบุนที่เป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น หนึ่งในผู้สนับสนุนของโอลิมปิกเกมส์ก็ยังมีการตีพิมพ์บทความสนับสนุนให้ยกเลิกเกมกีฬานี้เพื่อประชาชนในประเทศด้วยค่ะ และล่าสุดก็ถือเป็นการเรียกร้องมาจากหัวหน้าสหภาพแพทย์ญี่ปุ่นว่าอยากจะให้ยุติการจัดการแข่งขันกีฬาโตเกียวโอลิมปิกเนื่องจากการเอาชนะโควิดนั้นจำเป็นต้องหยุดการเคลื่อนไหว แล้วก็ได้เตือนได้ว่าการจัดการแข่งขันแบบนี้จะมีคนจากหลายหมื่นคนจาก ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกมารวมตัวกัน แล้วไวรัสสายพันธุ์ต่างๆจากทั่วโลกก็จะมารวมตัวกันด้วยเช่นเดียวกัน แล้วนั่นก็อาจจะทำให้เกิดไวรัสโควิดสายพันธุ์โตเกียวโอลิมปิกขึ้นมาได้ และแน่นอนล่ะค่ะว่าก็จะถูกประณามในอีก หนึ่งร้อย ปีข้างหน้าว่าเป็นการกระทำที่โง่เขลาอย่างมากเลยทีเดียวส่วนทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็ประกาศที่จะขยายสถานการณ์ฉุกเฉินออกไปอีก สาม สัปดาห์ จนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ยังไม่มีท่าทีผ่อนคลายลงเลย ในขณะที่ญี่ปุ่นเหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง ก็จะถึงพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกแล้วสำหรับข้อบังคับและมาตรการคุมเข้มจากสถานการณ์ฉุกเฉิน อาทิการห้ามร้านอาหารขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือให้บริการคาราโอเกะ รวมถึงต้องปิดลงในเวลา สองทุ่ม เช่นเดียวกันกับห้างร้านและซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ขณะที่การแข่งขันกีฬาและคอนเสิร์ตก็ต้องมีการจำกัดการเข้าร่วมด้วย ไม่ให้เกินร้อยละห้าสิบทั้งนี้ทางผู้ว่าการแต่ละรัฐก็ยังสามารถที่จะออกมาตรการเข้มกว่านี้ได้อีกถ้าเกิดจำเป็นค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีโยชิฮิเดะ ซุงะได้ตัดสินใจในครั้งนี้หลังจากที่ประชุมร่วมกับคณะทำงานรับมือโควิด สิบเก้า เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม โดยชี้ว่าถึงแม้ว่าภาพรวมตัวเลขจะดีขึ้นบ้าง แต่สถานการณ์ยังคาดการณ์ไม่ได้ จังหวัดที่จะต้องอยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปจึงประกอบไปด้วยกรุงโตเกียว จังหวัดฮอกไกโด ไอชิ โตเกียว โอซาก้า เฮียวโกะ โอกายาม่า ฮิโรชิมา และฟูกุโอกะค่ะ ส่วนทางเจ้าหน้าที่ญี่ปุ่นคณะผู้จัดกีฬาโอลิมปิก ตลอดจนคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ โอ ไอ ซี ก็ระบุว่ากีฬาโอลิมปิกจะเดินหน้าต่อไปภายใต้มาตรการป้องกันไวรัสโควิดอย่างเข้มข้น โดยไม่อนุญาตให้ผู้ชมจากต่างประเทศเข้าชมเกมการแข่งขัน และจะตัดสินใจว่าจะอนุญาตให้ผู้ชมในประเทศเข้าชมเกมการแข่งขันได้หรือไม่ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ส่วนทางผู้เชี่ยวชาญก็ชี้เลยนะคะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในกรุงโตเกียวจะต้องลดลงต่ำเหลือวันละไม่ถึง หนึ่งร้อย คน จึงจะถือว่าปลอดภัยสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันในกรุงโตเกียวก็ยังคงอยู่ที่เกือบ เจ็ดร้อย คน นี่จึงถือเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของรัฐบาลญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดยังคงมุ่งมั่นจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกต่อไปการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในคน เอาเข้าจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ ยังมีปัญหามากมาย แต่รัสเซียเนี่ยเขากลับเป็นผู้นำด้านวัคซีนอีกครั้ง ด้วยการฉีดวัคซีนโควิดให้กับสัตว์ สำนักงานความปลอดภัยด้านชีวภาพการเกษตรของรัสเซีย เขาได้มีการออกแถลงการณ์นะคะ ว่าตอนนี้หลายภูมิภาคในประเทศ เริ่มทำการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับสัตว์ ทั้งปศุสัตว์และสัตว์เลี้ยงตามบ้านแล้ว วัคซีนที่เขาใช้งานก็คือ คานิแวคคอฟ ค่ะ จะเป็นวัคซีนป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนาในสัตว์ รายการแรกและยี่ห้อแรกของโลก ซึ่งรัฐบาลรัสเซียมีการขึ้นทะเบียนรับรองเป็นกรณีฉุกเฉิน ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังผลการทดสอบทางคลินิกบ่งชี้ว่าวัคซีนตัวนี้สามารถจะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันจากเชื้อไวรัสโคโรนาในสัตว์ที่นำมาทดสอบ ซึ่งก็จะรวมถึงสุนัข แมว สุนัขจิ้งจอก และตัวมิงด้วยค่ะ คราวนี้พาคุณผู้ชมมาดูคำเตือนที่ฝากถึงผู้ที่ยังคงต้อง work from home นะคะ คือเทรนด์การทำงานยุคใหม่ที่ไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังกลายเป็นทางรอดของมวลมนุษยชาติ เมื่อตอนเกิดวิกฤตโรคระบาดอย่างที่เรากำลังเผชิญกับโควิด สิบเก้า นี่แหละ นายแพทย์สมบูรณ์ทศบวรผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีบอกว่าสำหรับหลายคนการทำงานจากบ้านอาจจะหมายถึงการทำงานบนเตียง การต้องรีบตื่นนอนอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานกลายเป็นการล้างหน้าเปิดคอมพิวเตอร์แล้วก็นั่งทำงานบนเตียงต่อผลสำรวจในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพัน พบข้อมูลมาว่าคนอเมริกันร้อยละเจ็ดสิบสอง จากที่สำรวจ หนึ่งพัน คนทำงานกันบนเตียง มีตัวเลขเพิ่มขึ้นร้อยละห้าสิบ ตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า ระบาด ทุกหนึ่งในสิบคนก็จะบอกว่าทำงานอยู่บนเตียง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบ ชั่วโมง หรือมากกว่านั้นอีกนะคะ ซึ่งคนทำงานหนุ่มสาวอังกฤษอายุ สิบแป ดถึงสามสิบสี่ ปี เขาไม่มีโต๊ะหรือเก้าอี้ทำงานที่เหมาะสม และทำงานในเตียงมากกว่าแรงงานที่อายุมากกว่าถึงสองเท่า แต่ว่าการทำงานบนเตียงเนี่ยไม่ใช่แค่ไม่มีที่นั่งทำงานที่เหมาะสมเท่านั้นนะคะ แต่กลับกลายเป็นแฟชั่นไปแล้ว ซึ่งในความเป็นจริง การทำงานบนเตียงอันนี้นี่จะเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาหลายอย่างทีเดียวค่ะ ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจถึงแม้จะไม่รู้สึกในตอนนี้ แต่ว่าผลก็จะคงอยู่ไปเรื่อยๆ และจะแสดงอาการในระยะเวลาต่อมาด้วยนะคะ การทำงานบนเตียงจะทำให้เกิดอันตรายของกล้ามเนื้อ ทั้งคอ หลัง สะโพก และมีอันตรายมากขึ้น เมื่อทำงานในเตียงนุ่มๆ ในคนทำงานหนุ่มสาวจะมีอันตรายมากกว่า เนื่องจากว่าไม่ค่อยจะมีอาการปวดขณะทำงานบนเตียง แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะมีอาการของกระดูกและข้อ ซึ่งเป็นผลจากการนอนทำงานบนเตียง ถึงตอนนี้พวกเขาจะแข็งแรง แต่อย่าลืมค่ะว่าในอนาคตเนี่ยก็จะเสี่ยงต่อการมีโรคตามมา หรืออาจจะเป็นปัญหาทาง เออร์โกนอมิกส์ เกิดขึ้น พออายุมากขึ้น ซึ่งรวมถึงอาการปวดศีรษะ แล้วในที่สุดก็จะปวดหลัง กล้ามเนื้อหลังแข็งเกร็ง ปวดคอจากการบาดเจ็บของกระดูก เอ็น และกล้ามเนื้อที่คอด้วย ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้ และจำเป็นต้องทำงานบนเตียง ก็พยายามนึกนะคะว่านั่งทำงานบนเก้าอี้ เราต้องนั่งหลังตรง อยู่ในท่าที่เหมือนกับนั่งเก้าอี้ จะช่วยลดการบาดเจ็บของกระดูกและกล้ามเนื้อได้ พยายามแยกจอออกจากคีย์บอร์ด เพื่อให้จออยู่ในระดับสายตา อย่านอนคว่ำหน้าพิมพ์งาน จะทำให้มีการบาดเจ็บที่คอและข้อศอกอย่างมาก และเพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดี ระหว่างที่ต้องเก็บตัวอยู่บ้าน การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่เกินความต้องการของร่างกาย และการออกกำลังกายจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเราเลือกรับประทานอาหารอย่างไม่ระมัดระวัง แล้วเกินความจำเป็นที่ร่างกายต้องการ รวมถึงขาดการออกกำลังกาย หรือขยับร่างกายน้อย พฤติกรรมเหล่านี้จะทำให้ร่างกายของเรามีภาวะไขมันสะสมอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย และยังเพิ่มความเสี่ยงทำให้เกิดโรคต่างๆด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคอ้วนลงพุง ซึ่งมีการสะสมไขมันที่บริเวณช่องท้อง ถ้าเกิดมีมากเกินไป จะทำให้เห็นพุงยื่นออกมาอย่างชัดเจน สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไร เสียบุคลิกภาพค่ะ นายแพทย์อเนกกนกศิลป์ ผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกกรมการแพทย์ก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ว่าโรคอ้วนลงพุงนั้นอาจจะส่งผลทำให้เกิดโรคแทรกซ้อน หรือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังร้ายแรงอื่นๆร่วมด้วย เช่น โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดแดงแข็ง โรคหลอดเลือดสมอง ไตเสื่อม โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ และไขมันพอกตับ เพราะฉะนั้นการควบคุมพฤติกรรมการทานอาหารและการออกกำลังกาย จึงเป็นสิ่งที่เราต้องปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวันดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องลดปริมาณข้าว เพิ่มการรับประทานอาหารที่มีเส้นใย เช่นข้าวซ้อมมือ ผัก และผลไม้ที่หวานน้อย สอง รับประทานอาหารประเภทอบ ตุ๋น ต้ม นึ่ง ย่าง และเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ เช่นเนื้อปลา เนื้อหมูไม่ติดมัน เนื้อไก่ไม่ติดหนัง และเต้าหู้ เลี่ยงเมนูอาหารทอด หรือแกงกะทิ สาม ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอต่อวัน เลี่ยงการดื่มน้ำหวาน น้ำอัดลม รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สี่ ควรระวังอาหารจานเดียวที่ให้พลังงานสูง อย่างเช่นผัดซีอิ๊ว ข้าวมันไก่ บะหมี่แห้ง ราดหน้า ห้า เลือกออกกำลังกายให้มีความเหมาะสมต่อตนเอง มีความพอดีต่อสภาพร่างกาย และสม่ำเสมออย่างน้อย สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ ครั้งละ สามสิบ นาที ถ้าเกิดสามารถปฏิบัติได้ตามที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ เราก็จะลดโอกาสที่จะเป็นโรคอ้วนลงพุง และโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆได้ แล้วนั่นล่ะค่ะ จะส่งผลทำให้เรามีสุขภาพดี ทั้งในระหว่างการหยุดอยู่บ้าน หรือทำงานที่บ้าน และสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงในระยะยาวต่อไปด้วยค่ะ